สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะ ค่ะบอกว่าเกิดวันเกิดเดือนมกราคม สองห้าศูนย์แปด เดือนมกราคม สองห้าศูนย์แปด จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะไปฟังคำตอบกันให้ ชัดๆเลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ค่ะที่ถามเข้ามาไม่ได้ระบุวันที่บอกเฉพาะเดือนก็คือมกราคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะท่านสามารถขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหก สิบหก ซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะ บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่เป็นปัจจุบัน มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนกันอยู่โดยตลอดนะคะ สรุปแล้วก็คือเป็นบัญชีที่ไม่ถูกปิด บางธนาคารถ้าเจ้าตัวถ้าเจ้าของบัญชี ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ค่ะผู้สูงอายุอาจจะไม่ทราบว่าบัญชีตัวเองโดนปิด ค่ะเคสนี้เกิดที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะจ๊ะค่ะท่านเอาเลขที่บัญชี มาโดยที่ไม่ทราบว่าโดนปิดถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลา ค่ะท่านต้องไปนำเลขที่บัญชีใหม่ค่ะบัญชีที่เป็นปัจจุบันนำมาให้กับทางพนักงานเจ้าหน้าที่นะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้เลยสำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุด้วยตนเองใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะจ๊ะหรือจะไปซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้ถ้าโหลดจากอินเทอร์เน็ตค่ะก็ให้เข้าไปที่ Google ค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่าหนังสือมอบอำนาจสำหรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะก็ผู้มอบอำนาจก็ตัวท่านเองมอบให้ใครที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะอย่าลืมลงนามใน ช่องที่ผู้มอบอำนาจสำหรับผู้รับมอบอำนาจก็จะเป็นบุคคลที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านพร้อมเอกสารหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีของท่านเองของผู้มีสิทธิ์ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมามกราคมสองห้าศูนย์แปดค่ะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหนนะจ๊ะหรือท่านใดที่ลงทะเบียนไปแล้วอยากทราบว่าตนเอง จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะก็รบกวนท่านส่ง วันเดือนปีที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุพร้อมกับวันเดือนปีเกิดของท่านมานะจ๊ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ